สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมคุณ GTV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลด GTA นะครับ กดเข้าไปที่ 4Share ครับ เอ้ย กดเข้าไปที่ Play Store ครับ แล้วเขียนคำว่า C S H นะครับ มันต้องมี 4Share ครับ พิมพ์ไป C S H นะครับ รอแป๊บนึงเน็ตผมช้านะครับ อันแรกแล้วที่เป็นหนึ่งแล้วเขียนว่า C ให้กดดาวน์โหลดยอมรับครับ แล้วก็กดเปิดเข้าไปครับ เวลากดเปิดแล้วนะครับ ให้เข้ามาตอนแรกมันจะมีให้ล็อกอิน ก็ล็อกอิน ล็อกอินเลยครับ ผมล็อกอินมั่วๆนะครับ มันก็ได้ ใส่อีเมลมั่ว อีเมล รหัสปลอม ชื่อปลอมอะไรใส่ไปเลยครับ แล้วแต่ท่านหรือว่าจะเอาของจริงก็ได้ครับ แล้วกดค้นหาข้างล่างนี้ครับ ที่เป็นรูปค้นหา นี่ครับ ที่เป็นรูปค้นหา อ่ะ กดเข้าไป แล้วเขียนว่า GTA 3 นะครับ GTA 3 นะ นี่ เฮ้ย เขียนว่า GTA เฉยๆนะครับ เขียน GTA เฉยๆนะ เนี่ยครับ อันเนี้ย อันที่เขียนว่า GTA 3 10 ปีเนี่ยครับ อันเนี้ยที่มีกลมๆมันอยู่ข้างล่างนะ สีฟ้าๆเนี่ย กดเข้าไปเลย แล้วกดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ดาวน์โหลดไป แล้วก็เวลาดาวน์โหลดเสร็จ เวลาเข้าไปในเกม มันจะให้คุณรอ มันจะกดว่าให้คุณดาวน์โหลดนะครับ คุณก็ต้องมีจิกในเครื่องเยอะพอสมควรหน่อยนะครับ จิกมันประมาณ 200 กว่า MB นะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่อยากรอให้มันเต็มนะครับ ประมาณ ถ้ามันได้เปอร์เซ็นต์ทัก 47% ให้กดตรงนอกกรอบครับ มันก็จะกรอบไอ้ที่มันโหลดมันจะดับไปครับ แล้วก็กดออกครับ แล้วก็กดเนี่ย กดตรงกลางของคุณแล้วก็ลบไป แล้วคุณก็เข้าเกมใหม่อีกที มันก็จะเป็นให้ มันจะไม่มีเสียง แต่ถ้าคุณจะรอ ถ้าคุณอยากให้มีเสียง คุณต้องรอให้มันเต็มครับ แล้วมันจะมีเสียงให้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็บายครับ